อ่านะครับ ทุกคนครับวันนี้มาดูคนที่กลัวการเป็นคีลอยด์นะครับ คือเคสคุณพี่เขาเนี่ย
คือพี่เขาเป็นคีลอยด์ง่าย
ที่เป็นคีลอยด์
แบบแผลแผลเป็นง่ายรอยนูนง่าย
โอ้โหพี่ไปโดนอะไรมาครับเนี่ย อุบัติเหตุเหรอ
อ๋อจิไม่ค่ะฉีดยาตอนเด็กแล้วปลูกปลูกฝีค่ะสมัย
ฉีดยาพวก ใช่นี่
โอ้โห
ก่อนอ่า
แค่ปลูกฝีนะ
พี่ไปปลูกที่ไหนมาทำไมมันขนาดเนี้ย
อ่า โอ้ยตอนตอนเด็กๆไงฮะตอนเด็กๆเด็ก
ตอนเด็กๆ แล้วมันคือลามมาอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ค่ะคือมันเหมือนกับปลิงมาเกาะใช่ไหมคะแล้วเราก็ทีนี้มันไม่สวยเราขาดความมั่นใจคิดว่าผ่าตัดแล้วคงจะแบบเรียบแล้วก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยพอผ่าตัดมันก็บานออกอะค่ะ
อ๋อ
อืม
บานออกแล้วก็มันจะมามีตุ่มอยู่เห็นไหมแถวๆนี้ค่ะ
นี่คีลอยด์ตอนอายุเท่าไหร่พี่
โอ้ยเป็นตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
กี่ขวบ
พี่จำได้ว่าประมาณเก้าขวบนะคะ
แล้วตอนนี้กี่ขวบแล้ว
ตอนนี้หกสิบแล้วค่ะ
โอ้โห
พี่หกสิบแล้วเหรอ
พี่อยู่กับแผลนี้มาประมาณห้าสิบปีเลยนะ
ถูกต้อง
มันต้องมีความกลัวในชีวิตนะ
ใช่
แน่นอน
พี่กลัวมาตลอดห้าสิบปีเรื่องรอยแผลเป็นรอยอะไรใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
วันนี้หลังจากทำ Face-Lock ไปหนึ่งเดือนจะสองเดือน
อีกหกวันสองเดือน
อีกหกวันสองเดือนพร้อมทำตาสองชั้น
มาดูแผลพี่เขาดีกว่า
รอยแผลเป็นคีลอยด์แบบนี้หรือเปล่านะครับ เรามาดูกันนะครับ อ่าพี่ขอดูหน่อยนะครับ เคสนี้แอบสามีมานะครับ ขอมาเห็นหน้านะครับ ให้ดูแผลอย่างเดียวนะครับ
อ่า
อันนี้นะครับ
ให้ดูแผลอย่างเดียวนะครับแผล
อ่าพี่เอานิ้วไล่ๆแผลให้ดูหน่อยแผล
แผลเกือบสองเดือนนะครับ
แผลอยู่ตรงนี้นะครับ
โอ้
โอ้โห
ขอโทษนะคะ
แผลนี่สวยกว่าหัวไหล่เยอะเลยครับพี่ นี่ผมมองไม่เห็นแผลเลยนะเนี่ย
นี่คือแผลอยู่ตรงนี้ไม่มีคีลอยด์นะคะ
ไม่มีคีลอยด์เลยนะครับ
อันนี้คือพี่เขาเป็นคนที่เป็นคีลอยด์ง่าย
ฝัง ฝังใจกับคีลอยด์มาห้าสิบปี
คีลอยด์คือแผลที่เป็นนูนนูน
แผลนูนแผลเป็น
แผลเป็นถ้าเทียบกับแขนนะครับ
นี่นะครับ โอ้โห อันนี้ให้ดูเป็นเคสตัวอย่างนะครับ เราก็จะไม่ไม่บอกว่าเขาเป็นใครนะครับ ให้ให้ดูสำหรับคนที่กลัวการเป็นคีลอยด์นะครับ ว่าเป็นคีลอยด์ง่ายอะไรเงี้ย ก็สามารถ
ผ่าตัด Face-Lock ได้
มาทำ Face-Lock มาทำศัลยกรรมได้เห็นบอกว่าทำตาด้วย
อ่า
โอ้ทำตาด้วย
อ๋อ ไหนหลับตานิดนึงค่ะ อันนี้หลับตานะคะ
ทำตาด้วย เมื่อกี้แอบกระซิบมาทำตาด้วย
ดู ดูแผล แผลที่ตานะคะ ก็จะไม่ขอโทษนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือแผลประมาณหนึ่งเดือน ถ้าสมมติว่าคนที่เป็นคีลอยด์เนี่ยยังไงมันก็ต้องขึ้นแล้ว
ใช่นี่
แต่คือ
ไม่มีแผลเลย
กว่าพี่เขาจะตัดสินใจก็คือคิดนานไหมคะคุณพี่
ก็นานนะคะ
เพราะว่ากลัว เพราะว่าถ้ามันมาขึ้นที่ใบหน้าคือมันแก้ไขอะไรไม่ได้ถูกไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อ๋อ คือตอนนั้นพี่จินตนาการว่าไอ้คีลอยด์จะขึ้นเต็มหน้าพี่เลยปะ
ถูกต้อง
อ๋อ มันเลยทำให้พี่ค่อนข้างที่จะกลัว
กลัวมากด้วยค่ะกลัวมากด้วยค่ะอาจารย์พยายามอธิบายหลายๆครั้งแต่พี่ก็ยังคงกลัวค่ะ
อ๋อ ครับ อาจารย์อธิบายด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตมาดูแผลฝั่งนี้หน่อย เพื่อเพื่อเป็นการให้ดูหลาย ๆ มุม หลายคนงงว่าคนไข้มาทำอะไรตรงนี้นะครับ คนไข้ให้ให้วิตามินอยู่นะครับ นี่นะครับ วิตามินนะครับ หยดติ้งติ้งติ้งนะครับ
ความสวยค่ะ ความสวยอย่างต่อเนื่องค่ะ
หยดติ้งติ้งติ้งนะครับ เนี่ย
เพื่อผิวพรรณที่สวยงามค่ะ
เพื่อผิวพรรณหลังทำผ่าตัดไปนะครับ นี่ครับ ให้วิตามินอยู่นะครับ อันนี้รอยแผลนะครับ ด้านฝั่งนี้นะครับ รอยแผล Face-Lock เนี่ยพี่ทำช่วงบนไปใช่ไหมครับ
ในการเลือก
ใช่ค่ะเฉพาะ Face-Lock บนนะคะ
Face-Lock บนนะครับ
ค่ะ
ในแผลเนี่ย
โอ้โห แผลมองไม่เห็นเลย ถ้าเทียบกับคี
ขนาดเจ้าหน้าที่เองยังมองไม่เห็นแผลเลยนะ
ใช่ครับถ้าเทียบกับคีลอยด์ที่เป็นเป็นขึ้นมานี่ผมว่าโอ้โหนี่เนียนกริบเลยนะครับ
ค่ะ
ฝั่งนี้มีคีลอยด์ไหมพี่แขน
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับผม
ก็จะมีตามร่มผ้าตรงอื่นจุดอื่นอะไรแบบนี้ค่ะ
ไม่มีค่ะ
นิดนึง
ใช่
ค่ะใช่
อ๋อแต่มีจุดอื่นในร่างกายด้วยแต่เราดูเราดูแค่ไหล่พอเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ๋อครับผมก็ความกลัวสำหรับใครที่กลัวอยู่พี่บอกเขาหน่อย
ก็ก็ได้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 อะไรนะคะได้ เป็นอะไรล่ะเขาบอกว่าเป็นจุดที่พิสูจน์อะค่ะเราพิสูจน์โดยเฉพาะตัวพี่เองเนี่ยได้พิสูจน์แล้วนะคะว่าเอ่อทำ Face-Lock ที่นี่ที่เกี่ยวกับคีรอยด์คนที่กลัวคีรอยด์อะค่ะ รับประกันได้ค่ะว่าไม่มีค่ะไม่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะเพราะคุณหมอเขาเขาเก่งจริงๆ
อืม โอ้โห
ค่ะเขา เขาบอกว่ามันไม่มีค่ะคีรอยด์แถวหน้านี่จะไม่เกิดขึ้นแล้วมันก็จริงนะคะมันไม่มีจริงๆค่ะ
อ่า สำ สำหรับคนที่เป็นคีลอยด์ง่ายให้ดูเป็นเคสตัวอย่างและตาพี่นี่ผมผมเพิ่งได้สบตาพี่ครั้งแรกนี่หวานกริบเลย
ใช่ อือฮึ
โอ้โหนี่ครับตาเพิ่งทำไปสองเดือนนิดนิดเดือนเดือนหนึ่งว่าพี่หรือสองเดือน
ยังไม่ถึงสองเดือนค่ะ
ยังไม่ถึงสองเดือนดีนะครับตานี่ครับหวานหวานเจี๊ยบเลยครับเนี่ยขนตาเด้งเลยครับเนี่ยโอ้
ค่ะ ค่ะ
หลับ
ค่ะ
หลับหลับตาให้ดูแผลนิดนึงครับนี่นะครับ
หลับตา อันนี้คือคนที่เป็นคีลอยด์ง่ายนะครับ
สำหรับคนที่เป็นคีลอยด์ง่ายนะครับอ่าเดี๋ยวแอด
สำหรับคนที่เป็นคีลอยด์เลยแล้วกันเคสนี้ใช่
เป็นคีลอยด์เลยแล้วกันเดี๋ยวให้ดูคีลอยด์ขิงมารับรับกล้องฝั่งนู้นหน่อย จะได้ให้ดูเผื่อใครเข้ามาดูใหม่ ให้พี่ก็เปิดแผลให้ดูนะครับเป็นรอยแผลเป็นสมัยอายุเก้าขวบ
ใช่ค่ะ
อ่า
อันนี้คือแผลจากการฉีดวัคซีนพวกเมื่อสมัยก่อนปลูกฝีเนาะแค่นั้นเองคือทุกคนอาจจะมีรอยแต่ไม่ได้เป็นรอยขนาดนี้
อ่า
แต่ทีนี้ก็มีการไปผ่าตัดเพิ่มเติมนิดนึงเพื่อเอารอยออกถูกไหมคะแต่ทีนี้มันก็เลยเพิ่มเป็นวงกว้างมากขึ้นมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ คีรอยด์เนี่ยเราไปผ่าตัดไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ
อ่า
แต่ทีนี้เหมือนพี่เขาก็มีความกังวลใจว่าถ้าเราจะไปทำศัลยกรรมทำตาทำจมูกทำหน้าแผลเป็นจะเกิดขึ้นที่ใบหน้าไหมพี่เขาก็คือมีปัญหาติดค้างในใจแบบนี้มาระยะนานพอสมควรเนาะกว่าจะ
อ่า
อือหือ
หาคุณหมอที่เชื่อมั่นเชื่อใจได้
อ่า
ทุกคนย่อมกลัวอยู่แล้วถูกต้องไหมคะว่าถ้าแผลอยู่ตรงนี้เราทุกคนย่อมไม่ชอบแต่ยิ่งมา
นี่นะครับ
อืม
ขึ้นที่หน้าเราอ่ะเรายิ่งแบบรับกันไม่ได้อยู่แล้วแต่หลังจากที่คุณพี่เขาทำไปนะคะ
อืม ครับ
สังเกตได้ว่าแผลไม่มีนะคะขอโทษค่ะเนี่ย
ครับรอยแผล Face-Lock จะอยู่บริเวณอ่าตรงไหล่ผมบนใบหน้านะครับไม่ขึ้นเลยนะครับไม่มีไม่มีรอยแผลให้เห็นเลยนะครับ
คือจริงๆในเคสที่ปกติสำหรับการทำ Face Lock หรือทำตาในช่วงหนึ่งเดือนถึงสองเดือนก็จะมีรอยประมาณเนี้ยเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว
เรื่องธรรมชาติครับ
แล้วหลังจากสามเดือนถึงหกเดือนแผลพวกนี้ก็จะหายไป
จางลงไปเรื่อยๆ
จางไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือไม่มีก็ให้ให้ทุกท่านนะคะที่มีปัญหาเรื่องคีลอยด์เป็นแผลเป็นง่ายนูนอะไรพวกนี้ค่ะอ่ะดูเคสนี้เป็นตัวอย่างได้นะคะว่าไม่ต้องกังวลใจ พี่
อืม
พี่คุณพี่ก็คือมีความมั่นใจในตัวคุณหมอมากขึ้นเลยใช่ไหมคะ
มากมากขึ้นค่ะใช่ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าคุณหมอเขาโม้หรือเปล่า
อ่ะตอนแรก
คิดว่าโมมากๆเลยค่ะคิดว่าต้องต้องขึ้นแน่นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเถียง
ตอนแรก อุ้ยแต่
อืม
กันอยู่นานนะคะ
เถียงใช่ใช่
แป๊บนึงมีการเถียงคุณหมอด้วยเหรอ
กว่าจะได้ทำเถียงสิคะ
เถียง
เถียงว่าพี่พูดว่าอะไรบอกคุณหมอหมอบอกไม่มีไม่มีคีลอยด์พี่บอกว่าอะไร
คุณหมอบอกไม่มีเราบอกไม่ไม่เชื่อแล้วค่ะยังไงก็ต้องมีเพราะหนูอ่ะเป็นคีลอยด์ง่ายมาก
นี่นะครับ
นี่ครับเก้าขวบนะครับสมัยเก้าขวบนะครับ
ใครก็ย่อมกลัว
คนอยู่กับแผลมาห้าสิบปีเนี่ย มันก็ต้องมีความฝังใจลึกๆอยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่พอหลังทำไปไม่ถึงสองเดือนดีนะครับ
อืม
ก็พิสูจน์แล้วครับว่ารอยแผลเนี่ย
ที่นี่ธีรพรคลินิก
ธีรพรคลินิกนะครับ
นี่เธอฉันกล้าเอาตัวฉันการันตีพี่เขาเลยนะเว้ยฉันบอกว่าคุณพี่หนูอยู่กับคุณหมอมาสิบเก้าปีหนูเจอเคสแบบนี้เยอะมากแล้วลูกค้าก็คือมีความกังวลใจอยู่แล้วหนูเชื่อว่าทุกคนกังวลใจบอกว่าพี่ถ้าไม่ดีจริงแล้วหนูต้องมาโกหกพี่ว่า
ว่า อืม ครับ อ่า
ไม่มีปัญหาไม่เป็นแผลเป็นแล้วพี่เขาเป็นอ่ะหน้าคนอ่ะมันมันย่อมไม่ได้อยู่แล้วเราต้องโดนกระทืบแน่นอนนี่นี่เอาตัวเอง่การันตีพี่เขาด้วยนะว่าเราอยู่มานานเราเห็นทุกเคสแบบนี้ไม่มีปัญหาจริงๆ
ครับ อ๋อ ใช ครับผม
นี่คือถ้าพี่เขาเกิดเป็นขึ้นมานี่คือฉันเดี้ยงเหมือนกันนะ
<laughs> คนที่พามาจะลำบากใจอ่า
คือเดี้ยงเหมือนกัน คนที่การันตีลำบากใจด้วย
คนที่การันตีลำบากใจด้วยนะครับ
นี่คือต้องเฝ้าแบบดูแลกันเป็นพิเศษนะทุกครั้งที่มาเราต้องดูแลให้ความใส่ใจเป็นพิเศษแต่หลังจากที่ทำไปประมาณหนึ่งเดือนแล้วแบบ happy ไม่มีแล้วคุณพี่สวยอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะค่ะ ก็ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะคะอย่าให้มีคีลอยด์ขึ้นนะคะ
โอ้ยสาธุค่ะ อันนี้อย่างน้อยคุณพี่ก็ได้แบบว่าเออได้บอกเป็นวิทยาทานกับเอ่อทุกๆท่านแล้วก็ขอให้บุญกุศลที่เราแบบเผื่อแผ่ออกไปขอให้คุณพี่สวยงามไม่มีวันแก่นะคะตลอดไปค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ <laughs> ค่ะสาธุค่ะ
กราบขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายนะคะสำหรับวันนี้
ขอบคุณธีรธรคลินิกด้วยนะคะค่ะ
ธีรพรคลินิกค่ะ
ครับ
โอ
ค่ะ
ผม
เคค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
พี่ขอขอฝากนิดนึงฝากถึงคนที่เป็นคีลอยด์หน่อยว่า
อ่ะ
ยังไงบ้าง
ก็ก็ขอฝากอีกครั้งหนึ่งนะคะเอ่อใครที่อยากสวยแล้วก็คิดว่าอุ้ยตายแล้วไปทำแล้วเราจะเป็นคีลอยด์ไหมอะไรอย่างเนี้ยมันแผลเป็นไหมอะไรเงี้ยรับประกันได้เลยนะคะว่าไม่เป็นแน่นอนค่ะ
อ่า
ดูจากเคสของพี่เป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะคะ
อ่า
ขอบคุณธีรธรคลินิกด้วยค่ะแล้วคุณหมอเก่งมากค่ะ
จริงๆ อยากให้ดูหน้าพี่เขามากเลยนะคะแต่ไม่ได้ค่ะทุกคนย่อมปิดบังที่บ้านมานะคะคุณพี่เขาสวยมากค่ะจริงๆแล้วสวยมากค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่านี่
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้ดูแผลเคสปกตินิดนึงของเพื่อนมาด้วยกันนะคะอันนี้เป็นเคสปกติขอขอโทษนะคะ
ประ ประสบการณ์หนีแฟนครับ
นี่ อันนี้แผลที่ในเคสปกติในเดือนกว่าแผลก็จะประมาณนี้ฉะนั้นเคสที่เป็นคีลอยด์กับไม่เป็นคีลอยด์เหมือนกันทุกประการอยู่ที่ว่าใครจะรักษาดีกว่ากันดูแลตรงตรงนี้เป็นเรื่องเรื่องของลูกค้าแต่ละท่านที่รักษาเนาะกับผิวของแต่บุคคล
อ่า อ่าบางคน ไม่ได้งดวิตามินมาบางคนกินนู่นกินนี่อะไรเงี้ยแพ้นู่นแพ้นี่ก็มีนะครับอยู่ที่แต่ละบุคคลแต่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างดีทุกคน
เนี่ยแผลก็จะประมาณนี้หลังจากสามเดือนหกเดือนแผลจะหายเป็นแบบปกตินะคะทุกท่านค่ะโอเคก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพี่ทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่
ครับผม อ่า ขอบคุณ คร
ขอับคุณมา
บ
ะ
วิตามินหมดแล้วครับเดี๋ยว
กค่ะ
โอ้วิตามินหมดพอดี
จะเอาอีกขวดไหมครับพี่เอาอีกขวดไหม
ไม่ค่ะค่ะขวดเดียวพอนะ
ไม่เอาแล้วนะ พอแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ต่างกันต่างกัน
ครับ <laughs>